สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะ วันนี้มาพูดเรื่องวัคซีนนะฮะ ก็แคนาดานะฮะพบผู้เสียชีวิตรายแรกนะฮะจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะฮะ ทางการแคนาดานะฮะแถลงยืนยันพบผู้เสียชีวิตรายแรกนะฮะจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะฮะหลังได้รับวัคซีนต้านโควิด -19 จากของแอสตราเซเนกานะฮะ ผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นหญิงนะฮะวัย 54 ปี ซึ่งเป็น1ใน 5 รายนะฮะที่มีผลข้างเคียง แต่อีก 4 รายนั้นไม่เสียชีวิตเนาะก็คือมีผลข้างเคียง คือภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะฮะ ผลข้างเคียงภาวะลิ่มเลือดอุดตันค่อนข้าง common นะฮะเพราะว่าเคยอ่านมาเคยอ่านมาแหละเขาบอกว่าไอ้ตัวไวรัสน่ะ มันจะกระตุ้นให้เกิดการ เกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือดอะไรพวกนี้นะฮะลิ่มเลือดอะไรเงี้ยก็จะทำให้อุดตันตรงจุดต่างๆได้ วัคซีนก็พัฒนาจากโครงสร้าง จากอะไรล่ะจาก mRNA ของไวรัสอะไรพวกเนี้ยนะ มันก็เลยอาจจะกระตุ้นได้เหมือนกัน เพราะมันมีคุณสมบัติคล้ายไวรัสเหมือนกันนะฮะ ส่งผลให้นะฮะผู้ป่วยดังกล่าวเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย เกิด ผลกับภาวะเส้นเลือดในสมองตีบนะฮะ จนทำให้เสียชีวิต จากการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกานะฮะ แต่ นะฮะหน่วยงานของสาธารณสุขของแคนาดายังคงดำเนินหน้าฉีดต่อไป เพราะว่าคำนึงถึงผลประโยชน์ที่มีมากกว่าความเสี่ยงนะฮะ เช่นเดียวกับนายฟรองซัวเลโกนะฮะผู้ว่าการรัฐควีเบกนะฮะคนเสียชีวิตนี่เขาอยู่ในรัฐนี้นะควีเบก ที่ได้แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียดังกล่าว แต่ยืนยันความจำเป็นที่ต้องเดินหน้าฉีด ให้วัคซีนกับกลุ่มผู้ที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไปนะฮะ ด้านคริสเตียนดูเบ้นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของ รัฐควีเบกเนี่ยระบุว่าในเวลานี้ทางรัฐ สามารถฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับพลเมืองราว 400,000 คนไปแล้วนะฮะ ขณะที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะฮะ ก็นับรวมแล้วเป็นกว่า 1.1 ล้านโดสให้แก่พลเมืองทั่วประเทศแล้วนะฮะ ซึ่งรวมถึงนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดด้วยนะฮะ ทั้งนี้นะฮะแคนาดายังคงเผชิญกับปัญหาระลอก 3 เหมือนกันนะฮะของโควิดทำให้หลายเมืองรวมถึง เมืองอย่างเมืองใหญ่อย่าง ออนแทรีโอนะฮะ เริ่ม ขยายให้วัคซีนแอสตราเซเนกากับ ขยายไปจนถึงอายุ 40 ปีขึ้นไปนะฮะจากเดิม 45 ที่มาก็จาก Channel New Asia นะฮะ ข่าวนี้มันน่าสนใจตรงผมเองนะ <laughs> มีภาวะ เส้นเลือดสมองตีบเหมือนกัน ผมว่าผมคงไม่ผ่านการคัดกรองให้ฉีดแน่นอนเลย ก็ต้องดูหมอที่เขาพิจารณาการฉีดก่อนนะฮะผมได้ยินมาเนาะ เขาพูดมาว่าขนาดมีแค่ความดันเขายังคัดออกไม่ให้ฉีดเลยนะฮะ ผมมีเรื่องหลอดเลือดสมองผมคงไม่ได้ฉีดนะก็ยังเสียวๆเหมือนกันถ้าไม่ได้ฉีดเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับก็มารายงานเรื่องวัคซีนเนาะ ก็มันก็เปอร์เซ็นต์น้อยเนาะ เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าถูกลอตเตอรี่อีกอะ เนาะเขาบอกว่ามีคนพูดอีกว่า เปอร์เซ็นต์การตายจากเนี้ยยังน้อยกว่าการตายจากไวอากร้าอีกอะ <laughs> ครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ